บางทีแล้วค่ะเราเองอ่ะเป็นคนที่คิดบวกแต่เคยเป็นไหมด้านมีคนคิดลบๆอยู่รอบตัวไปหมดเลยอะแล้วเราก็รู้สึกว่าทำไมชีวิตฉันต้องมาเต็มไปด้วยคนที่คิดลบด้วย5วิธีขจัดคนคิดลบข้อแรกทำความเข้าใจพฤติกรรมของเขาค่ะในพฤติกรรมของคนแต่ละคนอะมันไม่เหมือนกันอยู่แล้วเป็นไปไม่ได้หรอกในชีวิตของเราอะที่เราเกิดมาครั้งหนึ่งแล้วเราจะเต็มไปด้วยคนที่คิดบวกเป็นไปไม่ได้เหมือนกันที่เราเกิดมาแล้วก็จะมีใครต่อใครรอบๆตัวที่นิสัยเหมือนเราไปหมดเลยอะเราจะหาคนที่นิสัยเหมือนเราไปทำไมถ้าเราทำอะไรแล้วใครๆก็นิยมชมชอบความคิดสร้างสรรค์มันจะอยู่ที่ไหนเพราะฉะนั้นเข้าใจเขาเข้าใจในพฤติกรรมของเขาเข้าใจ background ของเขาเขาเป็นมายังไงเขาเติบโตมาในแบบไหนเข้าใจเขาให้ได้มากที่สุดข้อที่2อย่าใส่อารมณ์วันนี้เวลาที่เราใส่อารมณ์กับเรื่องใดเรื่องหนึ่งต้องถามตัวเองก่อนว่าเรื่องนี้มันคุ้มกันหรือเปล่าถ้าเราใส่อารมณ์กับเรื่องที่ไม่เป็นเรื่องอะค่ะในที่สุดแล้วเรื่องนี้มันก็มารบกวนจิตใจของเราเปล่าๆและถ้าเรามัวแต่ใส่อารมณ์เราอะกำลังสร้าง toxin ในชีวิตของเราเองเรากำลังสร้างมลภาวะในจิตใจของเราอะค่ะสร้างสิ่งที่เป็นพิษในใจของเราอะมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆวันนี้อย่าไปใส่ใจเลยอย่าเอาสิ่งเหล่านี้เข้ามาเพิ่มมลภาวะในใจของตัวเองเลยข้อที่3จะทำยังไงดีคะถ้าเราเลี่ยงไม่ได้เลยที่จะเจอคนที่คิดลบเจอคนที่พูดลบถ้าเขามาคุยกับเราเราจะทำยังไงดีคะเปลี่ยนหัวข้อค่ะเราจำเป็นที่จะต้องเปลี่ยนหัวข้อในการคุยในการสนทนาเพื่อให้เขาได้คิดเพื่อให้เขาอาจจะมี positive ในใจอยู่บ้างและสิ่งที่สำคัญเวลาที่เราเปลี่ยนหัวข้อมันจะทำให้การสนทนานั้นเนี่ยแทนที่เป็นการสนทนาที่น่าเบื่อมันอาจจะสนุกขึ้นมาก็ได้ข้อที่4มองข้ามความเห็นนั้นบางทีแล้วมันอาจจะมีความเห็นที่เราไม่ถูกใจมองข้ามมันไปสิคะจะไปจดจ่อมันอยู่ทำไมอ่ะไม่มีประโยชน์เพราะฉะนั้นอะไรที่มองข้ามได้ทำใจกลางๆได้สิ่งนั้นแหละจะทำให้สุขภาพจิตของเราอ่ะดีและมีประโยชน์และข้อสุดท้ายถ้ามันลบมากมีมลภาวะที่ย่ำแย่เหลือเกินที่มากระทบเราอะค่ะบอกเขาด้วยความสุภาพไม่เห็นจำเป็นจะต้องไปตบตีไปทะเลาะกับคนเหล่านี้เลยไม่เห็นจำเป็นจะต้องไปใส่อารมณ์เลยยิ่งเราสุภาพกับเขามากเท่าไหร่เขายิ่งเกรงใจเราเท่านั้นค่ะจริงๆแล้วคนคิดลบก็เป็นเพื่อนเรานั่นแหละอย่ามัวติดกับความคิดบวกของตัวเองอยู่เลยในเรื่องราวลบๆหรือในคนลบๆก็อาจจะมีเรื่องดีอยู่บ้างบอกเขาด้วยความสุภาพและเราจะรู้เลยว่าการบริหารจัดการคนลบๆหรือคนที่คิดลบรอบๆตัวเราค่ะยังไงก็มีประโยชน์ศีลเสมอแล้วเจอกันเอ๋อภัยลักษณ์